เขาเข้าด่านแล้วล่ะให้เข้าแล้วแล้วหลบ
หลบ
อ่าให้จอดนะไม่จอดหลบพอดีผมจะเข้ามาบล็อกพอดีบล็อกเขาเร่งเขาเร่งใส่อัดใส่เลยผมก็กระเด็นลอยมาเลย
อืมแล้วไล่มา
ก็ไล่ให้ตำรวจขับตามมา
อ๋อ
แต่เขาได้มาเขาจะหนีแหละแต่ปรากฏว่าน่าจะมาหลุดโค้งด้วยไง
อ๋อ
ถ้าไม่หลุดโค้งก็คงจับไม่ได้เหมือนกัน
โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
อยู่กับพี่คนเมื่อกี้นะคนที่ไปอ่ะ
กล้องหน้าหมวกผมนี่แหละเขาชนเต็มเต็มผมนี่แหละกล้องหน้าหมวกผมบันทึกไว้หมด เป่าเลยแม่เป่า
เป่ายาว
เป่ายาวเป่ายาวครับเป่ายาวนะ
เป่าจะมัน
โยไว้อ่ะ
โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
โค้งด้วยกันเองนะถ้าคุณไม่แหกโค้งผมก็จับคุณไม่ได้หรอกวันนี้นะ นั่นแหละเขาแหกด่านแล้วชนผมประเด็น
นำเลยนะ
คนที่สี่คนที่สี่ไปกับรถไปกระเด็นไปกับรถเลย
ระวังมือระวังมือ จับข้างบนเลยอย่าไปจับล้อหรือว่าหลังเด็ดขาดเลย หลุดแหกด่านมาเหรอ
แหกด่าน เขาเข้าด่านแล้วล่ะให้เข้าแล้วแล้วหลบ
หลบ
อ่าให้จอดนะไม่จอดหลบพอดีผมจะเข้ามาบล็อกพอดีบล็อกเขาเร่งเขาเร่งใส่อัดใส่เลยผมก็ กระเด็นลอยมาเลย
อืมแล้วไล่มา
ก็ไล่ให้ตำรวจขับตามมา
อ๋อ
แต่เขาได้มาเขาจะหนีแหละแต่ปรากฏว่าน่าจะมาหลุดโค้งเลยด้วยไง
อ๋อ
ถ้าไม่หลุดโค้งก็คงจับไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ